คุณพาดกับนอมเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นนะคะแค่เพื่อนกันจริงๆนะคะ
ถ้าอย่างนั้นพี่พาดก็โกหกน้ำมนต์สิคะ ใช่ไหมคะพี่นอม
คุณน้ำมนต์ก็ไปถามคุณพาดเองเถอะค่ะ
พี่นอมตอบไม่ได้ แสดงว่าพี่นอมโกหก พี่นอมน่าจะบอกความจริงกับน้ำมนต์ก่อนนะคะไม่ใช่ให้น้ำมนต์ไปรู้เรื่องพี่พาดเองแบบนี้
ก็มันไม่มีอะไรจริงๆนี่คะจะให้นอมบอกอะไรคะ
น้ำมนต์ถามจริงๆเถอะค่ะ ตั้งแต่เรารู้จักกันมาพี่นอมโกหกน้ำมนต์ไปกี่เรื่องแล้ว แล้วจะโกหกน้ำมนต์ไปอีกนานแค่ไหน
อ้าวคุณน้ำมนต์อ่านหนังสือเสร็จแล้วเหรอครับ เดี๋ยวก่อนครับคุณแม่บ้าน นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับคุณแม่บ้าน ปกติคุณน้ำมนต์เป็นคนใจดีจะตายไปไม่เคยโกรธใครง่ายๆเลยนะครับ หรือว่า เป็นเรื่องที่มัน ร้ายแรง เป็นเรื่องที่ให้อภัยไม่ได้เลยอะ ตาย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  คุณแม่บ้านต้องรีบหาทางแก้ไขซะนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย คงได้กลับไปเป็นคนใช้บ้านอาจารย์ดาวเรืองอย่างเก่าแง่แง่เลย
คุณน้ำมนต์คะ คุณน้ำมนต์คะนอมเองค่ะ นมค่ะ จะทำยังไงให้คุณน้ำมนต์หายโกรธนะ หรือว่าบอกความจริงไปเลย เป็นไปไม่ได้หรอกนะ
อ้าวคุณพาด นี่จะรีบร้อนไปไหนล่ะครับ
พอดีมีนัดสำคัญนะลุงอย่าไปก่อนนะ เออลุงลุงลุง ทำไมพี่ทัศน์เขาถึงเปลี่ยนใจไม่ขายบ้านชุติมันมันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
อ๋อหลานสาวคุณโชติโทรมาขอร้องนะครับ หลานคุณโชติโทรมาทางไกลมาจากต่างประเทศเลยนะครับบอกว่าจะกลับมาขอซื้อบ้านคืนนะครับคุณชายเขาก็เลยเปลี่ยนใจ
หลานสาวผู้โชติ มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะนี่มันตามแผนเราเลยนะเนี่ย เออแล้วเขาบอกมาว่าหลานสาวเขาชื่ออะไรอ่ะ
เห็นบอกว่าชื่อ
นายพาด วันนี้จะไปช่วยเขาสร้างฝายหรือเปล่า
จะไปทำไมล่ะครับถ้าไปก็เหนื่อยเปล่าๆสิ จะไปแล้วนะครับ
จะรีบไปไหนของมัน
เห็นบอกว่า มีนัดสำคัญครับ
แล้วสาวไว้เลยสิ
อืม อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
พี่คะ พี่ใส่ชุดดำไว้ทุกข์ให้ใครเหรอคะ
ก็ วันนี้เป็นวันครบรอบวันตาย ของผู้พันสินธุ
ใครคะผู้พันสินธุ
ก็ผู้พันสินธุพระเอกของพี่ในมนตราแห่งรักไงวันนี้พวกพี่กับแฟนคลับเนี่ยนะนัดกันใส่ชุดดำเพื่อไว้ทุกข์ในวันนี้ของทุกปีให้กับผู้พันสินธุ
แล้วไม่ทราบว่าแฟนคลับของพี่เนี่ยพอจะทราบไหมคะว่าผู้พันสินธุเนี่ย เป็นแค่ตัวละครไม่มีตัวตน
น้องคะ น้องไม่มีวันเข้าใจพี่เลยนี่แหละนี่แหละเป็นความสุขของแฟนคลับนักอ่านของพี่ที่คนอย่างน้องไม่มีวันเข้าใจ
อ้าว ประนอม มาแล้วเหรอแล้วนี่เธอนัดกับพวกสร้างฝ่ายไว้เรียบร้อยแล้วหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่ได้ยังไงล่ะพันสอนบอกว่าไป
โอ้ก็บอกว่าจะไป
ไปไม่
จะไปจะไป จะไป
ไปไม่
ไม่เอาจะไป
เออเออ
ไม่ให้
มีเรื่องอะไรกันลูก
คุณแม่ก็ดูพันสอนสิคะจะขอตามน้ำมนต์ไปด้วยอ่ะ
ก็บอกว่าจะไปไงจะไปอ่ะอ้าวจะไป
ไม่ พันสอน
น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์ก็ให้น้องไปสิลูกน้องก็อยากไปเดินป่าเหมือนกัน
ไม่ไป
ไม่ได้นะคะพี่นี่เขาไปสร้างฝายกันไม่ได้ไปเที่ยวเล่นเพราะถ้าเกิดว่าขืนว่าพันสอนไปเนี่ยก็ได้เป็นภาระของคนอื่นเขาพอดีเดี๋ยวงานก็ไม่เสร็จหรอก
โอ้ จริงด้วย
ไม่ให้ไป
พันสอนพันสอนพันสอนฟังแม่นะลูก ลูกไม่ต้องไปนะเอาไว้ฝายสร้างเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยค่อยให้พี่น้ำมนต์เนี่ยพาลูกเที่ยวนะลูกนะไม่ต้องไปนะ
ไม่ไปก็ไม่ไป
ครับ <laughs> ว่านอนสอนง่ายจริงๆเลย
คุณน้ำมนต์นะคะ วันนี้ดูคุณพันสอนอารมณ์ร้ายกว่าทุกวันนะคะ
เรื่องพันสอนเดี๋ยวน้ำมนต์จัดการเองค่ะ
ถ้าคุณผู้หญิงดูแลคุณพันสอนอีกสักนิด
พี่นอมกำลังจะบอกว่าที่พันสอนเป็นแบบนี้เป็นความผิดของคุณแม่เหรอคะ
น้องไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะ
พี่นอมคะ พี่นอมมีหน้าที่ดูแลบ้านไม่ต้องทำอะไรนอกเหนือหน้าที่หรอกค่ะ เรื่องคนในบ้านเนี่ยเดี๋ยวน้ำมนต์จัดการเอง อ๋อ แล้วเวลาขับรถเนี่ยน้ำมนต์ไม่ชอบคุยไม่ชอบฟังเพลงน้ำมนต์ชอบขับรถเงียบๆหวังว่าพี่นอมคงจะเข้าใจนะคะ
คุณน้ำมนต์นะคะ น้อมขอโทษนะคะที่เคยโกหกคุณ น้อมไม่คิดว่าจะทำให้คุณเข้าใจน้อมผิดไปใหญ่โตขนาดนี้
น้ำมนต์คิดว่าน้ำมนต์ไม่ได้เข้าใจอะไรผิดหรอกค่ะพี่นอม
คุณน้ำมนต์นะคะ น้อมไม่เคยคิดจะทำร้ายคุณน้ำมนต์นะคะ น้อมรู้ว่า คุณชอบคุณพาด
พี่น้ำมนต์ชอบพี่พาดเหรอ
พันสอน นี่ นายมาได้ยังไงเนี่ย พันสอน หน้าตีจริงๆเลยนี่
แล้วพี่น้ำมนต์ชอบพี่พาดจริงๆเหรอแล้วจะพอรู้เรื่องนี้หรือยัง
พันสอน คุณพงเทพ
หวังว่าคงจะจำได้นะ ว่าวันนี้เรามาทำงาน ไม่ได้มาเที่ยวพักร้อน